สวัสดีครับติดตามข่าวในพระราชสำนักทาง Thai PBS เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเชิญชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันนี้เสนอตอนศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอพลิกฟื้นผืนป่าสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในวันนี้ดังนี้ เวลา 13:09 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสระปทุมทรงเจิมเทียนพรรษาสำหรับทรงพระราชอุทิศพระราชทานไปจุดบูชาพระรัตนตรัยและพุทธเจดียสถานตามพระอารามหลวงในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2567 ในโอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสำเริงม่วงสังรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีและนายพันเทพเสาโกศลรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเทียนพรรษาเพื่อเชิญไปถวายเป็นพุทธบูชาในเทศกาลเข้าพรรษาที่วัดมหาวนารามอำเภอเมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีและวัดธาตุอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น เวลา 17:45 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดมกุฏกษัตริยารามในการพระราชทานเพลิงศพพลตรีนายแพทย์บัวจันทร์สกุลนมันคาซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากภาวะปอดติดเชื้อเมื่อวันที่ 17 มีนาคม พุทธศักราช 2567 สิริอายุ 89 ปี พลตรีนายแพทย์บัวจันทร์สกุลนมันคาเกิดเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2477 เป็นบุตรนายภักดีและนางสังวานสกุลนมันคาสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนอุดรพิทยานุกูลและโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาและได้เข้าศึกษาต่อที่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์รุ่นที่ 9 ในปี 2504 ได้เข้ารับราชการที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าต่อมาได้รับทุนศึกษาต่อแพทย์เฉพาะทางด้านประสาทศัลยศาสตร์มหาวิทยาลัยเวสต์เวอร์จิเนียสหรัฐอเมริกา และสำเร็จการศึกษาเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านประสาทศัลยศาสตร์คนแรกของกองทัพบก ต่อมาได้เข้าร่วมในสงครามเกาหลีในฐานะแพทย์เป็นเวลา1 ปีในระหว่างที่รับราชการที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า พลตรีนายแพทย์บัวจันทร์มีโอกาสได้ถวายงานรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทดูแลผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระบรมวงศานุวงศ์ พลตรีนายแพทย์บัวจันทร์ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ประถมาภรณ์ช้างเผือกประถมาภรณ์มงกุฎไทยทุติยจุลจอมเกล้าฝ่ายหน้าเหรียญชัยสมรภูมิการร่วมรบกับสหประชาชาติณประเทศเกาหลีเหรียญพิทักษ์เสรีชนชั้นที่2ประเภทที่2เหรียญจักรมาลาและเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่9ชั้นที่4ตลอดระยะเวลาที่รับราชการพลตรีนายแพทย์บัวจันทร์มีบทสำคัญในการพัฒนาวงการประสาทศัลยศาสตร์ได้แก่เป็นผู้ก่อตั้งหน่วยศัลยกรรมประสาทโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเป็นการบุกเบิกศัลยกรรมประสาทสมัยใหม่ให้กับกองทัพไทยและเป็นผู้ก่อตั้งสถาบันฝึกอบรมแพทย์ประจำบ้านสาขาประสาทศัลยศาสตร์แห่งแรกของกองทัพไทยและยังร่วมก่อตั้งสมาคมประสาทศัลยศาสตร์แห่งประเทศไทย ซึ่งต่อมาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาเป็นราชวิทยาลัยประสาทศัลยแพทย์แห่งประเทศไทย ภายหลังเกษียณอายุราชการยังได้อุทิศเวลาในการตรวจรักษาผู้ป่วยและสอนแพทย์ประจำบ้านที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าและเป็นแพทย์อาสาที่กองแพทย์หลวงสวนจิตรลดา ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับผู้ช่วยศาสตราจารย์สุมนาสกุลนมันคามีบุตรธิดารวม5 คน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์พิธีบำเพ็ญกุศลถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชเนื่องในอภิลักขิตสมัย 200 ปีนับแต่ทรงพระผนวด ที่พระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์พิธีบำเพ็ญกุศลถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชเนื่องในอภิลักขิตสมัย 200 ปีนับแต่ทรงพระผนวด โดยมีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนทรงเป็นประธานฝ่ายฆราวาส พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยกับสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2347 ทรงดำรงอยู่ในฐานะรัชทายาทตามโบราณราชประเพณีเมื่อพระชนมายุ 14 พรรษาทรงผนวดเป็นสามเณรณ วัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังโดยมีสมเด็จพระสังฆราชมีวัดมหาธาตุเป็นพระอุปัชฌาย์สมเด็จพระญาณสังวรสุขเป็นพระอาจารย์ถวายศีลประทับณวัดมหาธาตุเป็นเวลา 7 เดือนจึงทรงลาผนวด เมื่อพระชนมายุ 20 พรรษาในปี 2367 ทรงผนวดเป็นพระภิกษุณวัดพระศรีรัตนศาสดารามตามโบราณราชประเพณีโดยมีสมเด็จพระสังฆราชดอนวัดมหาธาตุเป็นพระอุปัชฌาย์ประทับณวัดมหาธาตุทรงทำอุปัชฌายวัตร 3 วันแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปจำพรรษาณวัดสมรายปัจจุบันคือวัดราชาธิวาสเพื่อทรงศึกษาวิปัสสนาธุระตามธรรมเนียมนิยมของเจ้านายผู้ทรงผนวดเพียงพรรษาเดียวในครั้งนั้น ประธานองคมนตรีเป็นประธานในพิธีเทศนาธรรมสี่ภาคทั่วไทยครั้งที่ 4 หนกลางเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเทศนาธรรมสี่ภาคทั่วไทยครั้งที่ 4 หนกลางเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและองค์กรต่างๆจัดโครงการเทศนาธรรมสี่ภาคทั่วไทยขึ้น โดยจัดกิจกรรมเทศนาธรรมสี่ภาคทั่วไทยในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้และภาคกลาง โดยพระราชทานผ้าไตรในการจัดกิจกรรมถวายแด่พระสงฆ์ที่แสดงพระธรรมเทศนาและพระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์ โดยในครั้งที่ 4 หนกลางนี้ได้อัญเชิญพระพุทธสีหิงค์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองมาประดิษฐานเพื่อเป็นพระพุทธรูปประธานในพิธี ภายในพิธีมีกิจกรรมสำคัญอาทิการแสดงพระธรรมเทศนาโดยพระพรหมบัณฑิตเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร อันหนึ่งในช่วงเช้านายจิรายุอิสรางกุลณอยุธยาองคมนตรีเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ในพิธีมีการแสดงพระธรรมเทศนาธรรมาสเดี่ยวและการเทศนาธรรมสองธรรมาสโดยพระนักเทศทุนเล่าเรียนหลวงเป็นการแสดงพระธรรมเทศนาที่มีมาตั้งแต่อดีตกาลที่หาชมได้ยากมีการให้บริการออกโรงทานทั้งอาหารและเครื่องดื่มสำหรับผู้เข้าร่วมงานและการแสดงศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นภาคกลางจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์จำนวน 3 ชุด โดยเทปวิดีทัศน์พิธีเทศนาธรรมสี่ภาคทั่วไทยครั้งที่ 4 นี้จะออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT ในวันอาทิตย์ที่ 27 กรกฎาคม 2567 เวลา 19 นาฬิกาและในโอกาสต่างๆเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้ประสบอัคคีภัยและผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุเพลิงไหม้ในพื้นที่ชุมชนตรอกโพเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบอัคคีภัยและผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุเพลิงไหม้ในพื้นที่ชุมชนตรอกโพเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร ในโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 100 ชุดไปมอบแก่ราษฎรที่ได้รับผลกระทบดังกล่าว เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นณอาคารอเนกประสงค์วัดสัมพันธวงศ์เขตสัมพันธวงศ์ ในโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่ราษฎรที่ประสบอัคคีภัยให้ได้รับทราบพร้อมทางพูดคุยสร้างขวัญกำลังใจ เหตุเพลิงไหม้ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2567 เวลา 20:41 น.ภายในชุมชนตรอกโพถนนทรงสวัสดิ์แขวงสัมพันธวงศ์เขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร ที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้ปลูกติดกันหลายหลังคาเรือนต้นเพลิงเกิดขึ้นภายในชุมชนขณะเกิดเหตุมีลมกระโชกแรงทำให้เพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็วเสียหายหมดทั้งชุมชนจำนวน 37 ครัวเรือนบ้านเรือนจำนวน 66 หลังคาเรือนรวมถึงลุกลามไปยังพื้นที่ใกล้เคียงได้แก่โรงแรมนิวเอ็มไพร์ร้านหูฉลามเฉลิมบุรีกับภัตตาคารไต่เซ็งพื้นที่เพลิงไหม้เสียหายโดยประมาณ1ไร่ 80 ตารางวามีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน 5 คน ซึ่งได้รับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้สำนักงานเขตสัมพันธวงศ์ได้ตั้งจุดลงทะเบียนและประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆแก่ผู้ประสบอัคคีภัยและผู้ได้รับผลกระทบเป็นการเร่งด่วนในเบื้องต้นแล้ว จบข่าวในพระราชสำนักกันนะครับกลับไปติดตามที่คุณเจษฎาและคุณพิมพิมลผมจินดามีชัยสวัสดีครับ